ก็จะเป็นการแนะนำการเชื่อมต่อ Internet ครับ เริ่มต้นด้วยการกดปุ่ม Home และกดลูกศรซ้ายครับ เลื่อนมาที่ ตั้งค่าครับ เลื่อนไปที่เมนูทั่วไป เลือกเครือข่าย เปิดตั้งค่าเครือข่าย เลือกแบบไร้สายครับ ระบบก็กำลังค้นหานะครับทำการค้นหา network เครือข่าย Wi-Fi ที่อยู่ใกล้ๆครับ เราก็เลือกที่ตั้งไว้แต่ละตึกนะครับ ตอนนี้ตึก 1 ตึก 2 ก็จะเป็น PW Wi-Fi ครับ กด Enter ครับ ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เราก็กดปิดก่อนครับ ปิด เพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ กดมาที่ปุ่ม Home ครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Internet นะครับ เบราว์เซอร์ ขึ้นเบราว์เซอร์อย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ pw.com นะครับ เหมือนกับการล็อกอินที่เราใช้ทั่วไปครับ ก็จะขึ้นเมนูการล็อกอิน ซึ่งก็จะเป็นการล็อกอินการใช้งาน Internet ตามปกตินะครับ นี่คือการใช้งานกรณีที่เราต่อด้วย Internet ของโรงเรียน แต่ถ้ากรณีที่คุณครูต้องการแชร์ Internet ของตัวเองนะครับ ก็ในส่วนของเมนูการตั้งค่าเครือข่าย คุณครูก็ไปเลือกแชร์ hotspot ของตัวเองก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย แล้วเราก็สามารถใช้งาน Internet ได้โดยที่เราไม่ต้องล็อกอินเข้ากับระบบของโรงเรียนครับผม ก็เอาไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ